เผลอตัวไปซื้อที่ดินใต้เสาไฟฟ้าแรงสูงนะคะ โดนหลอกว่าสามารถสร้างบ้านได้ ฝันที่วาดฝันไว้นะคะ ว่าจะสร้างบ้านให้อยู่เองสุดท้ายค่ะ จมไปกับน้ำตานะคะ เพราะว่าเสียเงินไปเกือบ สอง ล้านค่ะ กับเคสนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่คนทั่วไปนี่แหละค่ะ ไปซื้อที่ดินนะคะ แถวย่านนทบุรีค่ะ ก็ด้วยความที่ไม่รู้เนาะ เราก็โดนคนขายหลอกด้วย ก็เลยทำให้สูญเงินไปเกือบ สอง ล้านเลยค่ะ เรื่องแบบนี้นะคะ จะให้ใครช่วยก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ากฎหมายมันเป็นกฎหมายที่ถือว่าประชาชนทุกคนต้องรู้นะคะ ดังนั้นแล้วถ้าเป็นว่าจะไปฟ้องว่าโดนหลอกก็ไม่มีใครคุ้มครองช่วยนะคะ อ่ะ นี่เลยค่ะ ถ้าเราจะซื้อที่ดินเนาะ อย่าลืมเลี่ยงได้ให้เลี่ยง แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้อย่าลืมเช็คนะคะ ว่าแนวเวนคืนนะคะ โดนรอนสิทธิ์เนี่ย มันพ้นระยะดังกล่าวตรงนี้หรือเปล่า จะได้ไม่โดนหลอก แล้วก็ถ้าอยากจะซื้อจริงๆ ก็จะได้ไม่เสียน้ำตาตกในแบบเคสนี้ค่ะ และถ้าชอบสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมติดตามได้ที่สถาบันสอนอสังหาเอฟด้านะคะ